อืม อร่อยมากครับ อร่อยหลาย อืม กำลังนัว มับเข้าให้ อืม คำโตโต หนึ่งสองไป แคบหมู อืม ตักใส่เลย ตักใส่ พร้อมกันครับหนึ่งครับอืม นัวแห้ง คำโตๆครับ อืม อร่อยอร่อยครับ มาแล้วหาข้าวมากินละกันครับ